เรื่องของ Hex Trust นะ Hex Trust เนี่ยเป็นบริษัทที่ทำ Custodial ในฮ่องกงนะครับ ล่าสุดครับไปได้license ในสิงคโปร์ทำเกี่ยวกับ Payment เรียบร้อยแล้วนะครับ Approve in Singapore Hex Trust เนี่ยพอทำ Custodial เนี่ย Custodial เนี่ยเป็นธุรกิจหนึ่งคือการที่มีใครเอา Cryptocurrency มาฝากกับเรา เรามีหน้าที่ปกป้องมันไว้ Custodial แล้วเราก็แลกกับค่า Custody แหละค่าคุ้มครองมันค่าเก็บมันนี่แหละนะฮะค่อนข้างเป็นธุรกิจที่ไม่รู้นะถ้าผมวิเคราะห์นะความรู้สึกส่วนตัวถ้าผมทำ Exchange แล้วกันนะถ้าผมเป็นเจ้าของ Exchange นะฮะ Custody เนี่ย Business เนี่ยจะเป็นธุรกิจสุดท้ายที่ผมอยากจะทำเพราะว่าความเสี่ยงสูงรายได้ต่ำนะความเสี่ยงสูงครับเพราะว่าคุณเอาเงินจำนวนมากเป็นระดับพันๆหมื่นๆล้านมาเก็บแลกกับค่าธรรมเนียมตุ้ยหนึ่งนะฮะเพราะว่าถ้ามันโดนแฮ็กหรือมันอะไรบางอย่างเนี่ยมันจะเสียวนะมันจะค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันต้องมั่นใจในตัวเทคโนโลยีมากๆเลยนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ Custody Business มันเกิดขึ้นนะครับก็ Hex Trust เนี่ยผมเข้าใจว่าทำ Custody อยู่ในฮ่องกงนะอาจจะรายได้ไม่พอหรือเปล่าอันนี้เดาเอานะครับก็เลยมาขยับขยายที่สิงคโปร์แล้วตอนนี้พอที่สิงคโปร์เนี่ยแกทำมาทำเป็น Payment แล้วอะนะครับก็น่าจะได้กำไรมากขึ้น สังเกตว่ามาสิงคโปร์นี่ไม่ได้มาทำ Custody นะ มาทำ Payment นะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะ license อะไรต่างๆ ก็ลองดูกันต่อไปนะครับเนี่ย Major Payment ใน License in Singapore นะก็ลองดูว่า กำไรบริษัทจะยังไง หลายๆ บริษัทก็เริ่มขยับออกนอกประเทศนะ เพราะว่าอยู่ในประเทศแล้วมันหากำไรไม่ค่อยได้นะครับ